สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ Webfreelearning บทที่ สิบ การวาดการ์ตูนอย่างง่าย ครับ วันนี้ทางทีมงาน Webfreelearning ของเราก็จะมาสอนการวาดการ์ตูนอย่างง่าย มาเริ่มกันเลยนะ ขั้นแรกให้ไปที่ไฟล์ New ตั้งค่าหน้ากระดาษตามที่เราต้องการ และกดโอเค จากนั้นทำการ New Layer ขึ้นมา ตั้งชื่อ Layer ว่า หัว ครับ บนหัวนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย โครงของหัว หู สองข้าง ในการวาดนะครับ ให้เรากดชิปค้างนะครับ เพื่อที่รูปออกมาจะได้เป็นกลมๆ หรือใครที่ต้องการให้มันเป็นอิสระ เราก็ไม่ต้องกดชิปนะครับ จากนั้น layer ต่อไปนะครับ ก็จะมาวาดตานะ ก็เราก็ตั้งชื่อเป็นตา วิธีวาดตาวาดง่ายๆนะครับ สีดำ สีขาว แล้วก็เงาของตา จากนั้นใช้เครื่องมือเมาส์ใช้เครื่องมือ move นะครับ ลากเข้ามา จากนั้นกด alternate ค้าง และลากออกมาอีกครั้งนะครับ กด Ctrl T คลิกขวา Flip นะครับ ก็จะได้ตาออกมาสองข้าง จากนั้น New Layer ขึ้นมาอีกหนึ่ง Layer ตั้งชื่อเป็นจมูก จมูกทั่วไปนะครับ จะไม่มีสี แต่ในที่นี้เป็นการ์ตูน เราจะให้จมูกเป็นสีแดงนะครับ ใช้แต่เครื่องมือวงกลมเท่านั้นเอง เลือกสีเป็นสีขาว เพื่อให้มันดูมีมิติขึ้นมานิดนึง สาเหตุที่เราต้องแยก layer นะครับ เพื่อที่เราจะแก้ไขได้เป็นจุดๆได้สะดวกนะครับ ไม่ว่าจะย้ายไปย้ายมา ต่อไปนะครับ ให้เรา new layer ขึ้นมาอีกหนึ่ง layer ตั้งชื่อว่าปาก สำหรับการวาดปากนั้นทำได้ง่ายๆนะครับ ใช้เครื่องมือวงกลมเช่นกันนะครับ เลือกสีแดงเข้ม ตามด้วยสีขาว เป็นฟันนั่นเอง และสีของลิ้นจะเป็นสีแดงสดนะครับ ถ้าเราก็ใช้เครื่องมือ สร้าง selection วงกลมนะครับ วาดลงไปในส่วนที่เราต้องการก็คือตรงกลางและกด วาดคลุมดำปากของมาของเรานั่นเอง นะ กด Ctrl X และกด Ctrl V ลบ layer ปากตรงนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็ตั้งตั้งชื่อ layer ใหม่ ก็ได้ปากมาใช้งานแล้ว น่ารักใช่ไหมล่ะ ส่วนต่อไปนะครับก็คือคิ้วเราก็ new layer เหมือนเดิม และพิมพ์ว่าคิ้วนะครับ เราใช้เครื่องมือ Pen Tool วาดคิ้วได้เลย จากนั้น ให้มาที่ Brush ตั้งค่าหัวแปรง เป็นแบบไม่ฟุ้งนะครับ เป็นแบบเรียบๆ แล้วก็ ปรับขนาดของคิ้วให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเราเอามาวาดเอง มันจะไม่สวยใช่ไหมครับ มันจะมีเทคนิคอยู่นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ให้เลือกสีของคิ้วก่อนนะครับ แล้วไปที่ Path วิธีเรียกใช้ Path นะครับ ไปที่ Windows Path ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ Path ตัวนี้ขึ้นมา จากนั้นให้เราทำการคลิกขวา Stroke Path และเลือกตรงนี้เป็น Brush นะครับ กดโอเค แล้วเราก็ลบ Layer Path ทิ้งนะ เราก็จะได้คิ้วมาใช้งานแล้วนะครับ จากนั้นก็ Copy Layer คิ้วโดยการกด Alternate และลากค้างออกมาเลย กด Ctrl T เพื่อดัดคิ้วนะครับ ให้มัน ดูโอเค แล้วแต่เรานะครับในการออกแบบ ขาดส่วนอะไรไหมครับ ก็เหลือผมกับตัวนะครับ ส่วนวิธีการวาดผม ก็ให้เรา New Layer ขึ้นมา และใช้เครื่องมือ Pen Tool วาด วาดผมตามที่เราต้องการ ผมหรืออะไรเนี่ย <laughs> ครับ สำหรับบทนี้เราก็นำ ความรู้ที่ได้รับจากบทก่อนๆนะครับ มาประยุกต์ใช้รวมกันให้เหลือในบทเดียวนะครับ แล้วก็เราก็ทำคลิกจุดแรกนะครับ เพื่อให้เส้นมันเชื่อมกัน จากนั้นกด Ctrl Enter นะครับ เพื่อสร้างเส้น selection และใช้เครื่องมือทั้งสีนะครับ เทสีลงไป แบบนี้นะครับ เราจะย้อนไปกับความรู้พื้นฐานของเราก็คือ Layer Layer ถ้าอยู่บนสุดก็จะอยู่บังส่วนที่มันอยู่ด้านล่าง ดังนั้นเส้นผมควรที่จะอยู่ด้านหลัง แล้วก็ย้ายมันลงมาอยู่หลังหัวนะครับ เราก็จะได้ผมแล้ว แต่สังเกตว่าหน้าผากของการ์ตูนเราเถิกไปหน่อยนะครับ ให้เราเอา New Layer ขึ้นมาแล้วก็ตั้งชื่อว่าผม ผมม้าละกัน ก็ใช้เครื่องมือ Pen Tool เหมือนเดิม ก็มาวาดผมตรงนี้นะครับ จากนั้นกด Ctrl Enter และเทสีลงไปเช่นเดิม ย้าย layer ผมม้าลงมาหลังคิ้วนะครับ อ่า ประมาณนี้ เราก็จะได้หัวของการ์ตูนที่น่ารักแอ๊บแบ๊วจุงเบยมาแล้วนี่ครับ จากนั้นเราจะสร้างตัวกัน โดยการกรุ๊ปมันไว้ก่อนนะครับ มาที่เครื่องมือกรุ๊ปตรงนี้เลยนะครับ ด้านขวาล่าง จากนั้นเลือก layer ทั้งหมดโดยการคลิกที่ layer ด้านบนแล้วกด Shift คลิกแล้วมาคลิกที่ layer ด้านล่าง ลากลงไปในกรุ๊ป จากนั้นปิดลูกศรกรุ๊ปนะครับ แล้วก็กด Ctrl T แล้วก็ย่อหัวของเราให้เล็กลงนะครับ จากนั้นให้เราทำการ New Layer ขึ้นมาอีกหนึ่ง Layer แล้วไปที่เครื่องมือตัวนี้นะครับ Custom Shape Tool และเลือกตัวคนของเราดูสีมาก่อนนะครับ ดูสีใบหน้าของเรา จากนั้นก็วาดลงมา อ่า แค่นี้เองนะครับ เราก็จะใส่เงาที่พื้นให้มันดูมีมิติขึ้นมาสักนิดหนึ่ง ได้นิดหนึ่งก็ยังดีนะครับ <laughs> ปรับ opacity นะครับ ให้จางลงให้มันดูน่ารักน่ารักกุกกิ๊กนะครับ แค่นี้เองนะครับ เราก็จะได้การ์ตูนน่ารักน่ารักไปใช้งานกันแล้ว ส่วนชุดเสื้อผ้าเราก็มาออกแบบตกแต่งกันเองได้เลยนะครับ สำหรับบทเรียนนี้นะครับ ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ทางทีมงาน Webfreelearning หวังเป็นอย่างยิ่งว่า บทเรียนการวาดการ์ตูนบทนี้นะครับ จะทำให้ผู้เรียนนะครับ วาดการ์ตูนเป็น และนำไปใช้ประโยชน์และพัฒนาต่อไปได้นะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ